สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ยี่ห้อลูเถียนนะครับ รุ่น LT-HP-1400 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นขดลวดทองแดง 100% นะครับ ความแรงของเครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 120 บาร์นะครับ ปริมาณน้ำที่ทำได้คือ 7 ลิตรต่อนาทีนะครับ เป็นระบบ auto stop นะครับ ระบบ auto stop คือเวลาเราหยุดปืนนะครับ เครื่องก็จะหยุดนะครับ กำลังของเครื่องนะครับคือ 1,400 วัตต์ สินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีสายฉีดน้ำนะครับ 1 เส้นนะครับ จะเป็นหัวต่อข้อต่อแบบสวมเร็ว 2 ข้างนะครับ ด้ามปืนนะครับ แล้วก็ปลายปืนนะครับ เป็นแบบปรับได้นะครับ แบบปากแบนปรับได้ กระบอกใส่น้ำยานะครับ อุปกรณ์สำหรับประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็ข้อต่อตัวนี้นะครับ จะเป็นข้อต่อสำหรับ ทางน้ำเข้านะครับ จะมีตัวกรองมาด้วยนะครับ ข้อต่อเสียบสายยางนะครับ ใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้านะครับ แล้วก็ด้านหลังของใบคู่มือนะครับ จะมีเหล็กแยงสำหรับ เวลาหัวตันนะครับ ก็จะใช้เหล็กตัวนี้ในการทำความสะอาดหัวนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดู หมุนตัวเครื่องกัน โอเค ด้านหลังของเครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นช่องสำหรับเสียบทางน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวเรา จะมาหมุนให้ดู เอาตัวใส่นี้นะครับ หมุนเข้าไป น้ำเขาจะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อต่อสีส้ม จะเป็นข้อต่อแบบสวมเร็วนะครับ โอเค สายยางเราจะเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูสเปคเครื่องก่อน อันนี้ครับสเปคเครื่องที่บอกไว้นะครับ ที่เราอธิบายไว้ตอนแรก แล้วก็ ปลั๊กตัวนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กไฟ 220 โวลต์นะครับ เป็นหัวปลั๊กอย่างดีนะครับ เดี๋ยวหมุนไปด้านหน้า ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของเครื่องนะครับ on off อยู่ตรงนี้ ด้านหน้านะครับจะเป็นช่องนี้นะครับ จะเป็นช่องเสียบทางน้ำเข้านะครับ ไอ้ทางน้ำออกนะครับ สายฉีดจะอยู่ตรงนี้นะครับ สายฉีดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดตัวนี้นะครับในการเอา สาย เข้าออกนะครับ น้ำฉีดจะอยู่ตรงนี้ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ